สวัสดีครับผมวันนี้กลับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาโซลูน่านะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับคันละหกหมื่นสามพัน บาทนะครับมาเปลี่ยนแผงประตูนะครับ เนื่องจากผมได้สั่งมาแล้วนะฮะ ก็แผงประตูเป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะแผ่นไม้ด้านในนะฮะเออรุ่นนี้มันจะมันจะเป็นเอ่อรุ่นที่มันเปราะมากนะครับสำหรับตัวนี้แผงประตูด้านในมันจะอาจจะโดนน้ำเพราะเพราะว่ามันเป็นไม้อัดนะครับนะฮะตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อข้างนะครับ ส่งฟรีนะฮะ นะครับ ก็เป็นเฉพาะแผ่นไม้เนาะ โอเคนะครับ ก็เราจะได้อุปกรณ์มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป ให้ร้านเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเองเนี่ยเราต้องมีกาวเนาะแล้วก็เราต้องยืดต้องดึงนะฮะซึ่งไม่สามารถพอนะครับสำหรับโซลูน่านะฮะโดยมากแล้วโซลูน่าเนี่ยแผงประตูจะชอบเปื่อยชอบย่นแล้วก็แผง ตัวที่เป็นไม้เนี่ย จะ ผุๆนะฮะจริงๆมันไม่ผุหรอกมันโดนน้ำนะฮะมันก็เลยนิ่มมั่งอะไรมั่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว ไปดูที่ร้านกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ผมก็ถึงร้านแล้วนะครับ ที่รับเปลี่ยนแผงประตูนะครับ ตอนนี้ร้านอยู่แถวบ้านผมเนาะก็รับเปลี่ยนข้างละสองร้อยนะครับนะเขาคิดราคา สองร้อยต่อข้างนะฮะก็เราจะใช้ไม้ใหม่นะแทนไม้เดิมนะครับ เห็นไหมครับ ไม้เดิมมันจะผุแบบนี้ นี่ หักแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนคู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการถอดแผงประตูออกไปนะครับ แล้วก็นำรถกลับแล้วเดี๋ยวเย็นๆก็ค่อยวิ่งมาใส่นะครับ นะครับ เพราะว่าจะต้องมีการใช้กาวแล้วก็รีดให้เรียบนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ กำลังประสบปัญหานะฮะสำหรับรถยนต์โซลูน่านะครับ ที่แผ่นไม้นะฮะ เปื่อยหรือว่ายุ่ยนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ แล้วก็จะได้ของพวกนี้ไปด้วยนะฮะก็ขายเป็นคู่นะครับนะฮะ ก็ตรงละเก้าร้อยก็จะได้หมุดมีกิ๊บล็อกมีอะไรต่างๆนะครับ คือพร้อมใส่ได้เลย แต่จริงๆแล้วของเดิมถ้ามันยังดีอยู่ก็ใช้ของเดิมได้อันนี้เอาไว้สำรองได้นะครับ นะก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับทักมาได้นะครับ ก็ส่งให้ฟรีนะครับ สามารถนำไปให้ร้านใกล้บ้านติดตั้งได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีร้านนะครับ จะวิ่งมาแถวบ้านผมก็มาร้านนี้ก็ได้
จริงๆมันเป็น ไม้อัด ไม้อัดแล้วมันมันเหมือนปั๊มเข้าไป แต่จริงๆมันเป็นพลาสติกได้นะผมว่า อืมมันมันทำเป็นไม้อยู่ มันเก่าอยู่ พลาสติกมันจะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้น แต่พวกฮอนด้าเป็นกันเยอะครับ ใช่มันน่าจะเป็นเท้าแขน เออเท้าแขนได้พวกซีวิก มันมีแต่แปด ฮอนด้าแอคคอร์ดเนี้ยโอเฮาเนี้ย ตรงนี้ก็ยึดกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับกันน็อตหาย
ตอนตอนนี้นะครับเราก็ได้แผงประตูเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณสามชั่วโมงเองนะครับค่อนข้างไวมากนะครับ อ่าทีนี้ก็กำลังประกอบนะครับ นี่ก็เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ อาจจะมีต้องมาเจาะรูตรงมือหมุนหน่อยนะถ้าเป็นรถเป็นมุมส้มนะครับแต่ถ้าเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานก็ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ จะมีเจาะรูตรงนั้นนะ เจาะรูที่ใส่ที่ขันนะครับ นี่ นี่ครับ ร้านก็อยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับสี่แยกเข้าจากทางสมภพพลาซ่านะครับตรงอ้อมใหญ่นะ
ขอบเคิร์ฟสวยเลยนะ ขอบเนียนเลยจริงๆนะฮะแล้วมาขอบชอบยนต์ครับนี่นะครับเก็บขอบลงตัว แน่นปึกครับ แล้วขั้นตอนการใส่ก็ใช้เวลาไม่นานนะ
เอาละเสร็จแล้วครับ ตกแล้วข้างละ เปลี่ยนข้างหนึ่งก็ประมาณสามนาทีเองนะฮะ ถ้าใครต้องการใช้รถด่วนนะครับนะฮะสั่งแผงประตูจากผมแล้วก็หิ้วมาร้านนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย